สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Test Play Review ค่ะ วิดีโอนี้มาเล่นรูบิก สามคูณสาม กันค่ะ ดูรูบิก สามคูณสาม กันสักนิดนึงนะคะ ก็คือรูบิก สามคูณสาม จะมีหน้าตาเป็นคิ้วสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ และก็มีสีที่ตรงข้ามกัน อย่างตัวนี้นะคะ สีขาวตรงข้ามกับสีเหลืองนะคะ จดจำไว้นะคะ สีเขียวตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มตรงข้ามกับสีแดง และตอนนี้นะคะ เราก็รู้จักสีกันไปแล้ว ทีนี้มาดูชิ้นส่วนของรูบิกกันบ้างค่ะ รูบิก สามคูณสาม จะประกอบไปด้วยส่วนกลางก็คือแกนกลาง center และส่วนมุมทั้งสี่นี้ก็คือ corner หรือว่ามุมนั่นเอง ส่วนตรงกลางของมุมก็คือชิ้นขอบค่ะ เอาล่ะทีนี้มาเรียนรู้การบิดกันบ้างนะคะ การหมุนหรือว่าบิดรูบิก สามคูณสาม นั้นจะแยกออกเป็นดังนี้นะคะ ส่วนบนแทนด้วยตัว U ส่วนล่างแทนด้วยตัว D dog และทางซ้ายมือตัว L ค่ะ ทางขวามือตัว R ค่ะ และด้านหน้าตัว F ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะแทนด้วยตัว B boy ทุกตัวจะเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ หลังจากที่เราคละสีลูกบิดเรียบร้อยแล้วนั้น สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือทำหน้าขาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมามองหาสีตัวที่เป็น center สีเหลืองนะคะ นี่นะ เราจะทำขาวล้อมเหลืองนะคะ อันดับแรกเลย ก็มองหาชิ้นขอบที่มีสีขาวนะคะ ชั้นล่างมีหรือไม่นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เจอชั้นล่างที่มีสีขาวและน้ำเงินอยู่นะคะ ก็จะต้องบิดตัวสีน้ำเงินนี้ไปหา center ที่มีสีน้ำเงินนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ center และชิ้นขอบสีที่ตรงกันแล้ว สามารถที่จะบิดสีขาวนี้ขึ้นไปอยู่ที่หน้าเหลืองได้นะคะ แบบนี้หลังจากนั้นก็มองหาชั้นล่างอีกเหมือนเดิม ว่ามีสีขาวชิ้นขอบอยู่หรือไม่ อย่างเช่นตอนนี้เราเจอชิ้นขอบขาวแดง เราจะทำการแก้ให้สีแดงมาตรงกันกับ center นะคะ ตอนนี้สีขาวหันหน้ามาทางเราใช่ไหม เราก็ต้องบิดแก้ไขนะคะ โดยการบิดล่าง ไปขวา ขวาขึ้น แบบนี้นะคะ center ก็จะตรงกันกับสีขอบแล้ว หลังจากนั้นก็บิดหน้าขาวขึ้นไปยังหน้าสีเหลืองค่ะ แบบนี้นะคะ เอาละต่อไปก็หาชิ้นอื่นเช่นเดียวกัน ทำเหมือนกันเลยนะคะ ตัวล่างนะคะ มีหรือไม่นะ ถ้าไม่มีให้มองชั้นกลางค่ะ ชั้นกลางเราจะเจอชิ้นขอบ อย่างเช่นกรณีนี้ เจอชิ้นขอบสีส้มและขาว เราจะบิดตัวสีที่เป็นสีส้มไปหา center ที่มีสีเดียวกันคือสีส้ม สีส้มอยู่ฝั่งนะ ฝั่งนี้นะคะ เราเห็นแล้ว เราจะทำการบิดสีชิ้นขอบให้มาเจอกับ center อย่าลืมดูสิ่งที่เราทำได้ไปเมื่อกี้นะคะ สองสีนี้นะคะ สีแดงกับสีน้ำเงิน โอเค อย่าให้หายไปนะคะ เดี๋ยวถ้าหายไปเราก็สามารถที่จะมีวิธีบิดกลับคืนมาได้ อ่ะ มาดู center สีส้มกันค่ะ สีส้มของชิ้นขอบอยู่ฝั่งทางซ้ายมือ และตอนนี้เราสังเกตเห็นนะคะว่า นอกจากจะมีสีส้มแล้วเนี่ยยังจะมีสีเขียวด้วยนะคะ ซึ่งสีเขียวตรงนี้นะคะ ก็โชคดีคือเขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ก็เอาไว้แบบนี้นะ พอเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนสีส้มให้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็ดูวิธีทำนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลย สีส้มตัวนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะทำการบิดซ้ายขึ้น และหลังจากนั้นตัวสีส้มจะมาอยู่ด้านล่าง เราก็บิดล่างขวา แล้วทีนี้จะเห็นตัวสีส้มเป็นสีที่ตรงกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการบิดตัวหน้าขาวเนี้ยขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็บิดขวาหรือซ้ายก็ได้นะคะ ที่เป็นด้านหน้านะ ขึ้นไปสองครั้งนะคะ อันนี้เราจะบิดขวานะคะสองครั้ง ก็จะเห็นสีเขียวนะขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อันนี้คือโชคดีที่เราได้ครบทั้งหมดสี่ด้านของชิ้นขอบนะคะ ก็จะเป็นขาวล้อมเหลืองเห็นไหมคะ หลังจากนี้นะ เราก็จะทำหน้าสีขาวนะคะ ให้เต็มด้วยการหมุนทั้งสี่ด้านนี้นะคะ ลงไปยังหน้าของ center สีขาวนะคะ ก็คือขวาลงให้ไปอยู่ที่หน้าขาวเลยนะคะ แล้วก็ซ้ายลง หน้าลง ลงไปสองครั้งนะคะ หลังลงไปสองครั้งค่ะ จากนั้นเราจะมาทำส่วนมุมที่เป็นสีขาวกันค่ะ ส่วนมุมที่เป็นสีขาวเราจะต้องทำหน้าขาวนี้ให้อยู่ด้านบนนะคะ วางแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นให้มองดูชิ้นสีขาวที่เป็นมุมนะคะ ในชั้นที่หนึ่งนี้นะ มองดูนะคะ เจอแล้วนะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม เรามีอยู่สามชิ้นนะคะ ทีนี้สังเกตว่าสีอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นคู่ของสีน้ำเงินและแดงนะคะ เราจะต้องหันให้ไปอยู่ที่ center สีน้ำเงินนะคะ ลองดูนะ center สีน้ำเงินและสีแดงนะคะ อันนี้คือสีน้ำเงินอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะ หลังจากนั้นมองหาว่าเจอแล้วนะคะ อันนี้มีสีเดียวกัน ก็สามารถที่จะบิดขึ้นไปได้เลยนะคะ โดยถ้าเราสังเกตดีๆก็คือสีแดงจะอยู่ด้านล่างใช่ไหม แล้วก็สีแดง center อยู่ฝั่งทางซ้าย ถ้าเราบิดหน้าไปทางขวา center กับมุมที่เป็นสีแดงจะตรงกัน เสร็จแล้วทีนี้กลายเป็นว่าหน้าของสีน้ำเงินที่เราได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนั้น จะย้ายตำแหน่งนะ คราวนี้เราจะต้องบิดสีที่เราได้ไปคือมุมสีแดงน้ำเงิน ทางซ้ายนะคะ ให้บิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็บิดหน้าซ้าย center ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ขาวก็จะกลับมายังตำแหน่งเดิม และหลังจากนั้นเราจะบิดด้านซ้ายที่เป็นสีแดงนี้ลงนะคะ center สีแดง ขอบ สีมุมนะ แบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาอยู่ถูกตำแหน่งแล้วนะคะ สีต่อไปที่อยู่ด้านล่าง มองหามีสีขาวหรือไม่ กรณีนี้อ่ะเรามีสีเขียวและสีส้ม เราจะบิดสี center ให้ตรงกันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้สีส้มกับ center ผิดสีผิดตำแหน่งกันนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะมีวิธีแก้นะคะ โดยการทำสีให้กลับคืนมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้สูตรได้นะคะใช้เราจะทำสูตรด้านขวานะคะ ก็ให้หมุนตำแหน่งของสีนะคู่นั้นนะคะ มาทางด้านขวา โอเค อันนี้จะเป็นเซตนะคะ หมุนเซตหนึ่งจะมีสี่ครั้งนะคะ เซตแรกกันเลยนะคะ ขวา ลง ล่าง ซ้าย ขวา ขึ้น ล่าง ขวา นี่คือหนึ่งเซตนะคะ พอทำหนึ่งเซตเสร็จแล้ว เราจะเห็นสีนี้นะคะ ก็คือทำเซตนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้สีขาวตั้งขึ้นมานะคะ ขวา ลง ล่าง ซ้าย ขวา ขึ้น ล่าง ขวา โอเค อีกรอบหนึ่ง ขวาลง ล่างซ้าย ขวาขึ้น ล่างขวา ครบนะคะ ตอนนี้คือเราสามารถทำให้สีขาวขึ้นมาตั้งอยู่ที่มุมและถูกสีถูกตำแหน่งแล้วค่ะ โอเค แล้วก็มองหาชิ้นถัดไปนะคะ อย่างตัวนี้มีสีน้ำเงินและส้ม เราก็จะบิดไปในทางที่มีสีน้ำเงินและส้ม ตรงนี้เราเจอสีน้ำเงินในที่เดียวกันนะคะ ก็โอเค ใช้การบิดขึ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้สีน้ำเงินอยู่ที่ทางซ้ายมือนะคะ เราก็จะบิดซ้าย อ่า บิดซ้ายขึ้น เมื่อบิดซ้ายขึ้นนะทุกคน ตัว ตัวที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะย้ายตำแหน่งใช่ไหม ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวเราก็บิดกลับคืนมา อ่า ทีนี้เมื่อบิดขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะบิดหน้านะคะ ไปทางขวา แล้วก็บิดทางซ้าย ลง สังเกตว่าสีตรงนี้สีน้ำเงินก็จะกลับมาตำแหน่งเดิม แล้วก็บิดหน้าซ้ายนะคะ มุมก็จะอยู่ครบแล้วนะคะ ทุกสีกลับคืนมาเรียบร้อย หลังจากนั้นมองหาชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นสุดท้ายมีสีเขียวและแดง ก็บิดไปให้ตรงที่ของเขานะคะ อ่าโอเค เมื่อเจอแบบนี้เสร็จแล้ว เราไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ เพราะว่าตัวสีเขียวนะคะ เขาอยู่ถูกตำแหน่งแล้วนะคะ เราสามารถที่จะบิดให้ขึ้นมาได้เลย ก็คือสีเขียวจะมาอยู่หน้านี้อยู่แล้วนะ ก็บิดหน้าซ้ายนะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มุมขวาบิดหนีไปนะคะ ขวาขึ้น หน้า ขวา ขวา ลงนะ นี่นะคะ ก็ทุกอย่างก็จะกลับคืนมายังตำแหน่งเดิมและเราได้สีหน้าขาวเต็มมาแล้วด้วย หลังจากนี้เราจะมาทำชั้นที่สองกัน การทำชั้นที่สองนะคะ เราจะหันหน้า center สีเหลืองขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะหาก็คือชิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ชิ้นนั้นจะต้องไม่มีสีเหลืองนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ สีแดงเขียวเราสามารถที่จะทำชิ้นนี้ได้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้มีสีน้ำเงินแดง แล้วก็จะเลือกทำชิ้นนี้ได้เช่นกัน หลังจากที่เราหาเจอแล้วนะคะว่าชิ้นที่ไม่มีสีเหลืองเป็นคู่นั้นนะคะเราก็จะต้องหันด้านที่อยู่หน้าเรานี้นะคะอย่างเช่นตัวนี้สีน้ำเงินให้หันมาในทิศทางที่เป็นสี center ของเขานะคะนะเราก็จะได้ center ที่ตรงตรงกลางแบบนี้ตรงกันแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นให้มองคู่สีของเขาอย่างเช่นตอนนี้คือมีสีแดงเราจะหันสีแดงหาดูนะคะ อ่ะเมื่อเราเจอแล้วนะคะว่าสีแดงมี center อยู่ตรงหน้าเราแบบนี้แล้วก็คู่ของเขาก็คือสีที่เต็มเป็นสีน้ำเงินนะคะอยู่ทางซ้ายมือดังนั้นเราจะใช้สูตรในการหมุนนะคะ ให้ใช้สูตรมันจะมีอยู่สองสูตรนะคะก็คือสีที่เป็นตัวกลางตรงนี้นะคะสีเต็มเราจะเรียกว่าสีเต็มนะคะมันจะมีอยู่ทางซ้ายมือและก็กรณีที่อยู่ด้านหน้านะคะจะใช้สูตรต่างกันตอนนี้ที่เราได้ก็คือสูตรอยู่ทางซ้ายมือเราจะทำการหมุนบนซ้าย หน้าขวา บน ขวา หน้าซ้าย บนขวา ซ้ายขึ้น บนซ้าย ซ้ายลง อ่ะโอเคตอนนี้นะคะเราก็ได้สีน้ำเงินและสีแดงลงมาในชิ้นขอบที่ถูกต้องหลังจากนั้นให้หาชิ้นขอบนะคะอ่ะสมมุติตัวนี้นะคะสีเขียวและสีส้มเราก็หันสีเขียวเขาตรงกันอยู่แล้วนะคะตอนนี้เราจะมองว่าสีส้มอยู่ทิศทางใดสีส้มเขาอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะทีนี้อ่ะสมมุติว่าตอนนี้สีเขียวอยู่ฝั่งซ้ายมือเราก็จะใช้สูตรเดิมเหมือนเมื่อกี้นะคะก็คือบนซ้าย หน้าขวา บนขวาหน้าซ้าย บนขวา ซ้ายขึ้น บนซ้ายซ้ายลง อ่าแบบนี้นะคะ จะเห็นแล้วนะคะว่าเราได้สีเขียวแล้วก็สีส้มมาแล้วนะคะอ่ะทีนี้มองหามองหาชิ้นถัดไป ชิ้นถัดไป มีไหมนี่นะคะสีแดงเขียวนะคะตรงนี้ ในตอนนี้นะคะที่เราสังเกตเห็นนะคะเมื่อชิ้นขอบอันอื่นได้ตรงแล้วนะคะคราวนี้ตัวสี ขอบชิ้นสีแดงและเขียวตรงนี้นะคะก็จะยังต้องหมุนสูตรเดิมอยู่นะคะก็คือตัวเต็มนะอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองนะคะจะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะที่ตัวเต็มนะอยู่ตรงหน้านะคะอันนั้นถ้าเกิดเจอนะในกรณีนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีคลิปทำแยกไว้ให้ดูก็แล้วกันนะคะตอนนี้คือเขาอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะคะเราก็จะใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะคะก็คือบนซ้าย หน้าขวาบนขวา หน้าซ้าย บนขวา ซ้ายขึ้น บนซ้าย ซ้ายลง นะแบบนี้นะคะจะได้ชั้นที่สองเต็มแล้วนะคะชิ้นขอบเต็มถูกต้องทุกสีหลังจากนี้นะคะมาดูกรณีที่ได้หน้าเหลืองนะคะแต่ละคนจะได้สีเหลืองนะที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นจะมีอยู่สามกรณีนะคะที่จะได้มานะอันนี้ให้ให้มองเห็นแค่ตรงนี้เป็นจุดเดียวนะคะสิ่งที่ได้ก็คือตัวสีเหลืองมี center อยู่จุดเดียวหรืออีกแบบก็คือ center ที่ได้เป็นสามจุดแนวนอนแบบนี้แล้วก็เป็น center ที่ได้เป็นรูปก่อนตอนแรกอาจจะได้เป็นตัว L นะคะ ตัว L แบบนี้นะ เราก็ต้องหันกลับมาให้เป็น ตัว J นะ แล้วก็ในลักษณะนี้ที่เราได้นะคะ เอ่อตอนนี้ก็คือเป็นรูปปลาซะงั้นนะคะนี่นะคะรูปปลา กรณีที่ชั้นที่สองได้สีกลางเต็มแบบนี้นะคะแล้วก็มีคู่สีอยู่ด้านบนสมมุติตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือของเราเป็นสีน้ำเงินนะคะเมื่อแกนกลางอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะคะเราจะทำการหมุนบนนะคะไปขวา ซ้าย ขึ้น บนซ้าย ซ้ายลงบนซ้ายหน้าขวาบนขวา หน้าซ้าย เพียงเท่านี้นะคะนะสูตรนี้เราก็จะได้หน้าสีแกนของขอบนะคะตรงกัน หน้าเหลืองจะมีอยู่สูตรเดียวนะคะไม่ว่าจะได้กรณีสีเหลืองที่เป็นแบบไหนนะคะนะทั้งสามแบบนะคะก็จะหมุนเหมือนกันนะคะโอเคมาหมุนกันเลยค่ะ ขวาลงบนขวาหน้าซ้าย บนซ้ายหน้าขวาขวาขึ้น นะหลังจากนั้นนะคะก็จะได้สีเหลืองมาแบบนี้นะคะอันนี้คือสีเหลืองที่เป็นขีดสามขีดนะคะจะหันแนวนี้นะคะอ่าโอเคหลังจากนั้นเราจะสำรวจนะคะนี่ถ้ามีสีจุดอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้นะคะอันนี้ก็มีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะก็ให้เขาอยู่แนวนอนแบบนี้นะคะแล้วเราก็หมุนเหมือนเดิมนะคะก็คือขวาลงบนขวาหน้าซ้ายบนซ้ายหน้าขวา ขวาขึ้นนะเราก็หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะตอนนี้นะคะสัญลักษณ์แบบนี้นะหน้าแบบนี้ก็คือตัว L แล้วก็เราก็ต้องหมุนให้ได้เป็นตัว J แบบนี้ค่ะมีที่เราได้หน้าเหลืองมาจุดเดียวแบบนี้นะคะก็จะทำการหมุนโดยใช้สูตรสูตรเดียวกันเลยนะคะไม่ว่าจะได้หน้าสีเหลืองมาในลักษณะไหนนะคะโอเคมาเริ่มกันเลยค่ะขวาลงบนขวาหน้าซ้ายบนซ้ายหน้าขวาขวาขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะที่ได้มานะคะก็คือจุดสามจุดสีเหลืองนะคะแบบนี้เราก็จะหันเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะหมุนสูตรเดิมค่ะขวาลงบนขวา หน้าซ้ายบนซ้าย หน้าขวาขวาขึ้น และต่อไปเป็นกรณีที่สามที่เราได้มานะคะหน้าตาแบบนี้นะเราก็ต้องหันให้เขาไปเป็นตัว J แบบนี้นะคะเอ่อถ้าได้สีเหลืองในจุดอื่นมาด้วยนะคะก็ให้มองข้ามมองผ่านไปเลยนะคะให้มองให้ออกว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวไหนนะคะอ่ะโอเคเมื่อตัวนี้เป็นตัว J เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำการหมุนสูตรเดิมค่ะขวาลงบนขวา หน้าซ้ายบนซ้ายหน้าขวาขวาขึ้นตอนนี้เราก็ได้กากบาทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นแล้วนะก็ใช้สูตรตัวนี้นะคะต่อไปจะทำเป็นรูปปลาค่ะถ้าตัวนี้ เป็นกากบาทนะคะแล้วได้เป็นรูปรถถังก็ใช้สูตรของตัวถัดไปนี้นะก็ใช้ได้เลยนะคะ ขวา ขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายสองครั้งจะสังเกตเห็นว่าตัวด้านขวาคือจะมีสีขาวเรียงกันอยู่แบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ ขวาลงโอเคนะตอนนี้ก็ได้รูปปลาแล้วนะคะรูปปลานะสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนหางนะจะมีสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะด้านขวามือนี้นะคะอันนี้คือถ้าใครไม่ได้สีเหลืองตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ให้หมุนนะสูตรเดิมนะคะสูตรนี้นะคะสูตรของปลานั่นเองนะคะขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายสองครั้งขวาลงนะก็จะได้หน้าเต็มนะคะใครที่ได้ตัวสี รูปปลามาแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เป็นสีเหลืองนะก็จะได้หมุนอีกรอบนึงก็จะได้เป็นสีเหลืองตรงนี้นะแล้วก็ หมุนสูตรเดิมต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้หน้าสีเหลืองเต็มมาแล้วนะคะเราจะมองหาชั้นบนนะคะว่ามีคู่สีทางซ้ายและขวาอันไหนมีสีเดียวกันนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะเราจะหันคู่สีที่เหมือนกันแบบนี้นะคะไปทางขวามือแล้วก็หันตัวด้านสีขาวมาหาตัวเองแบบนี้นะคะหลังจากนั้นจะทำการหมุน ขวา ขึ้น สองครั้ง หมุนล่างขวาสองครั้ง ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลง ล่างขวาสองครั้งขวาขึ้น บนขวาขวาขึ้นจากนั้นนะคะให้ทำการสังเกตว่าเราจะได้หน้าสีบนชั้นสามนะคะกรณีนี้คือเราโชคดีนะคะว่าได้ทั้งหมดนะคะเป็นสีเดียวกันนะคะก็คือหมุนให้ถูกด้านก็จะได้เต็มนะคะแต่ ทุกคนจะไม่ได้โชคดีแบบนี้นะคะ จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปอีกนะคะเป็นกรณีหนึ่งนะเราจะแยกไว้ให้นะคะเดี๋ยวทำต่อให้ดูเลยนะคะ คราวนี้มาดูกรณีที่ต่อกันนะคะซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะเราเล่นหน้าเหลืองนะคะซึ่งได้คู่สีที่มีคู่กันนะซ้ายขวาเหมือนกันแบบนี้แล้วก็ทำการหมุนไปแล้วนะคะซึ่งอันนั้นคือหมุนทีเดียวเลยก็คือได้ครบทั้งหกด้านแต่จริงๆแล้วจะมีกรณีที่หมุนแล้วนะคะหมุนสูตรตะกี้นี้นะคะแล้วก็จะได้หน้าเต็มแบบนี้มาหนึ่งหน้าเพิ่มขึ้นมาเราจะหันหน้าเต็มนี้นะคะนะหันมาหาตัวเองแบบนี้นะคะด้านหน้าเรานะเสร็จแล้วก็ให้สังเกตทางด้านขวามือนะคะว่ามีสีเม็ดกลางนะตรงนี้นะคะแล้วก็หมุนไปนะคะทางขวามือนะเห็นไหมว่าสีตรงกลางตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีตรงกลางตรงนี้เป็นสีแดงนะคะสีแดงเราต้องทำการหมุนกลับมาทางนี้เพื่อที่จะให้มาอยู่ในหน้าของสีแดงสีน้ำเงินก็จะต้องหมุนมาทางซ้ายเพื่อที่จะให้มาอยู่ในหน้าของสีน้ำเงินนะคะเอาล่ะตอนนี้คือทิศทางที่เราสำรวจแล้วนะคะก็คือหมุนมาทางซ้ายนั่นเองนะคะ อ่ะเมื่อสังเกตเสร็จแล้วนะคะเรามาเริ่มหมุนกันเลยค่ะหันด้านสีส้มนะคะตัวนี้ที่ได้หน้าเต็มมานะคะมาหาตัวเองแล้วหลังจากนั้นก็ทำการหมุนโดยใช้สูตรสูตรนี้นะคะอ่ะด้านหลังนะคะไป ซ้ายสองครั้งนะคะ แล้วก็ทิศทางที่สำรวจเมื่อกี้นะคะเราจะหมุนบนนะคะไปทางที่สำรวจนะ แล้วหลังจากนั้นบิดซ้ายขึ้นขวาขึ้นแล้วก็นำด้านสีเหลืองที่อยู่ด้านบนนี้นะคะบิดพลิกมาทั้งลูกนะคะลงมานะให้อยู่หน้าตัวเองแบบนี้หมุนบนไปซ้ายสองครั้ง และหมุนซ้ายลงมาหาตัวเองนะคะหมุนขวาลงมา หลังจากนั้นตัวนี้นะคะจะสังเกตได้ว่ามีหน้าสีเต็มนะคะนี่แบบนี้นะคะ เราก็จะหมุนด้านหน้านะคะ ไปทางขวา แล้วก็บิดให้ทุกสีนะคะที่เรียงกันอยู่ด้านบนนี้นะคะกลับมาทางด้านไหนก็ได้นะคะบิดบนไปนะคะ ให้ตรงกับสีหน้าทุกสีที่ตรงกันครบเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ได้หน้าสีเหลืองเต็มมาแล้วให้สังเกตชั้นที่สามตอนนี้คือมีชั้นที่สามมีสีอยู่ทางซ้ายและขวามีอยู่หน้าเหมือนกันแบบนี้สองเมตรก็ให้หันตัวที่มีเหมือนกันสองเมตรนี้หันไปทางขวามือและหน้าสีขาวให้หันมาตรงหน้าเราแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็ใช้สูตรนี้ค่ะขวาขึ้นสองครั้ง ล่างขวาสองครั้ง ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงล่างขวาสองครั้งขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น จากนั้นนะคะให้สังเกตหน้าของชั้นที่สามนะคะว่ามีสีไหนที่มีสีเดียวกันบ้างนะคะตอนนี้หาแล้วไม่มีนะคะก็ให้ทำการหมุนหน้าไหนตัวไหนก็ได้นะคะที่มีคู่สีเหมือนกันตอนนี้คือเหมือนกันหมดเลยนะคะมีเหมือนกันก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะหันด้านขวานะคะไปทางนี้นะคะแล้วก็สีขาวมาหาตัวเองแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะคะก็คือหมุนขวาขึ้นสองครั้งล่างขวาสองครั้งขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงล่างขวาสองครั้งขวาขึ้นบนขวาและขวาขึ้นคราวนี้สังเกตดูนะคะว่ามีสีไหนนะคะที่เหมือนกัน ก็คือสีตัวนี้นะคะที่เหมือนกันเราก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะขวาขึ้นสองครั้งล่างขวาสองครั้งขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงล่างขวาสองครั้งขวาขึ้น บนขวาขวาขึ้น คราวนี้นะคะก็จะได้เต็มหน้ามาแล้วค่ะ อยากจะให้ดูกรณีนี้นะคะ สีเหลืองที่ได้เต็มมานะคะ แล้วหลังจากนั้นชั้นที่สามตรงนี้นะคะ มีอยู่คู่สีที่อยู่ทางซ้ายและขวานะคะ เป็นสีเดียวกัน และตรงกลางนั้นนะคะ เป็นเม็ดสีที่เป็นสีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ตอนนี้นะ เป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือมีเม็ดสีที่ทั้งสองซ้ายขวากับตรงกลางนะคะ เป็นสีที่อยู่ตรงข้ามกันนะ แบบนี้นะคะ แดงตรงข้ามกับส้มนะ เขียวตรงข้ามกับน้ำเงิน ถ้าได้ในลักษณะนี้นะคะ เราจะใช้เพียงสูตรเดียวนะคะ ก็คือการที่เอาเจ้าตัวคู่ด้านไหนก็ได้นะคะ พลิกไปทางขวาแล้วก็ ด้านหน้านะคะ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้ว ขวาขึ้นสองครั้ง ล่างขวาสองครั้ง ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลง ล่างขวาสองครั้ง ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น นะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ไปสำรวจเหมือนเดิมนะคะ สังเกตว่าคู่สีนะ ก็จะมาหลังจากที่อยู่ซ้ายมือนะคะนะ ที่เป็นเม็ดเหมือนกันแล้ว เขาจะมาอยู่ชิดกันนะคะ แบบนี้นะคะนะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้มันจะมีอยู่อีกหนึ่งคู่นะคะนะ ที่อยู่ซ้ายขวานะ เป็นเม็ดสีเดียวกันแบบนี้นะ หันนะ ทางที่เม็ดสีซ้ายขวาที่เหมือนกันนะคะ ไปทางขวาเหมือนเดิม แล้วก็ใช้สูตรเดิมนะคะ หน้าขาวนะ มาอยู่ฝั่งเรา ขวาขึ้นสองครั้ง ล่างขวาสองครั้ง แล้วก็ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลง ล่างขวาสองครั้ง ขวาขึ้นบนขวา และขวาขึ้นนะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็ได้กรณีแบบนี้นะคะ ก็จะหมุนได้เต็มเลยนะคะ